ทำมา ทำมาสวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมากับการ เล่นเกมกันอีกแล้วนะคะ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนขอโทษด้วยนะ ก็อย่าสงสัยนะคะว่าเสียงอะไรแก้มกินขนมอ่ะ เขาเพลงอะไรเนี่ย
เพลงใหม่
อืม
เดี๋ยวโทรผิดอีก
เอานั้นเอาเพลงรถไฟกันนะคะไม่มีเสียงรบกวนขอโทษด้วยนะ พร้อมมาเลยนะ
เออเปลี่ยนชื่อพี่ยาวก่อน
รอโหลดนะคะ มีเสียงใช่ไหม มันให้เก็บผีด้วยอ่ะสงสัยเป็นอันใหม่นะฮาโลวีน อุ้ยได้ทั้งนี่กันได้ผีหนึ่งตัวแล้ว ได้ผีสองตัวแล้วนะสองตัว อ้ายตาย ได้เงินแปดสิบสองบาท
แก้มลูกไม่ปราบเซียน
ไม่เหมือนพี่จ๋าไงปราบเซียนอะปราบเซียนนะคะ ใครไม่รู้จักคำว่าปราบเซียนก็ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแก้มก็ไม่รู้จักเหมือนกัน ว่าจากคนอื่นเนอะ เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะคะกินขนมก่อน มาเลย
ไอ้พวกนั้นเห็นรูปนี้ยัง
อะไร
รูปเนี้ย
ไม่มีเสียงแป๊บนึงนะ ยัง
รูปหัวแดงอ่ะ
ยัง จะให้มันเห็นเหรอ
ก็เปลี่ยนโปรเปลี่ยนรูปนี้ก็ได้
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงเขารู้แล้วปิดโปต้องใจอ๋อ ไม่ มาเรื่อง
ส่งมาให้เพื่อนดีกว่า
เร ย่านนะถ้าส่งจะตาย พี่จ๋าตายแล้ว ตายได้เพียงแค่สองตัวเองนะคะเนี่ยในวันเดียว อืออะไรอีกอ่ะ ชอบมีประกาศ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ก็ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
กดปักตะไคร้ให้ด้วยนะ
<laughs> ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ไม่ค่ะ
ไปเจอใหม่ อี พี สอง